อันนี้ใส่หมวกนะครับลูฟี่ อืมอืมไม่ต้องมองก็รู้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่รายการ Toytopia Play Box นะครับผมอ่าและวันนี้นะครับผมเราก็ยังอยู่ที่ Toytopia นะครับผมสาขา เอ บี เค Center ของเรานั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าคนเยอะมากๆเลยนะครับผมเนี่ยโอ้โห และแน่นอนนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาแกะกล่องกันแต่วันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มอีกแล้วนะครับผมแต่บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยจะ special กว่าเดิมนะครับผมเพราะว่าเราจะแกะเนี่ยโอ้โหสองกล่องใหญ่ๆเลยนะครับผมแต่เป็นซีรีส์ที่บอกเลยว่าถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนนะครับผมนั่นก็คือซีรีส์ของ One Piece นี่เลยนะครับตอนนี้นะจะมีทั้ง wave หนึ่ง wave สอง wave สาม wave สี่เลยนะครับผมแน่นอนว่าเราเคยแกะเนี่ย wave สี่กันไปแล้วนะครับผมแต่ในวันนี้นะครับเราจะมาแกะนะครับ wave หนึ่งกับ wave สองพร้อมกันนะครับผมแล้วมาดูกันว่าวันนี้นะจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับผมจะมีตัว rare กันหรือเปล่านะครับผมแต่แน่นอนนะโหแกะสองกล่องนี้นะครับผมคนเดียวมันไม่น่าจะไหวนะวันนี้ขอเรียนเชิญนะครับผมน้องสุดหล่อหน้าร้านของเรานะครับน้องปอเช่นะครับอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เป็นไงบ้างวันนี้ก็ได้แกะอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับรู้สึกยังไง
สนุกดีครับผม ก็วันนี้มาช่วยพี่อากิ
ส่วนตัวดูวันพีซไหม
ดูครับผม
ดูชอบเลยใช่ไหมชอบตัวไหนที่
ชอบครับ อ่าจะชอบโซโลครับ
อ่ะ เดียวกันอ่าตัวเดียวกันนะครับผมอ่ะโอเควันนี้นะครับซีรีส์หนึ่งกับซีรีส์สองนะครับผมยกชุดเนี่ยให้น้องปอเช่เลือกก่อนเลยน้องปอเช่อยากแกะซีรีส์ไหน
ครับพี่ ใช่ไหมพี่ เอาซีรีส์หนึ่งก่อนก็ได้ครับ
อ่าซีรีส์หนึ่งก่อนนะโอซีรีส์หนึ่งนะครับผมของ
ครับผม
One Piece เนี่ยมันจะมีตัวละครหลักครบเลยนะครับของแก๊งหมวกฟางไม่ว่าจะเป็นลูเอ่อลูฟี่นะครับโซโลซันจิชอปเปอร์นะครับโรบินนะครับอูซบนะครับผมแล้วก็ยังมีเป็นตัวตัวไหนนะ
ชอปเปอร์
นี่นะ อ่าโอเคเดี๋ยวมาแกะกันดีกว่านะครับผมว่าในซีรีส์หนึ่งเนี่ยจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับมา
ได้ครับพี่ ได้ครับผม
อ่ะเลือกก่อนเลย
ผมเอากล่องกล่องนี้เลยพี่
อ่าแล้วกล่องนั้นใช่ไหมงั้นพี่ต้องกล่องนี้
นี่ ได้เลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไร อ่ะโปเช่ก่อนเลยอ่ะได้ตัวอะไร
หูยได้โซโลครับ นี
อืมได้ main เลยนะครับ
่ ใช่ครับ ได้ตัวที่ชอบ
แต่พี่จะไม่ดูการ์ดพี่จะคำแล้วก็เดาเอาว่าได้ตัวอะไรเออมันต้องเล่นอย่างนี้นะครับผม
อ่า ถนัดคำคำใช่ไหมครับ
ชอบรูปชอบคำ
เอ้ย
เดี๋ยวทำไมมันรู้สึกแปลกๆนะเมื่อกี้ ชอบรูปชอบคำ
เอ้ยไม่น่าใช่นะพี่หมายถึงกล่องสุ่มนะครับอืม
เอ้ยไม่น่าใช่นะอืม อันนี้ใส่หมวกนะครับลูฟี่
อ่า
หมวกขนาดนี้ลูฟี่ยังไงก็ต้องลูฟี่นะ อืมอืมไม่ต้องมองก็รู้
Secret ครับ
มาถึงปุ๊บได้ตัวชิด secret เลยว่ะมาพร้อมกับดวงจริงๆชายคนนี้
Secret
secret อ่ะ
ครับ
ปึ๊บมาคนละกล่องคนละกล่อง อันนี้มันจะมี secret กี่ตัวครับเนี่ยซีรีส์หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งมีสามตัวครับผม
สามตัวเลย
สามตัวครับ
อ่ะเราได้ไปแล้วหนึ่งตัว
หนึ่งตัวครับ
นะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันจะได้หรือเปล่าผมสั้น ตัวนี้ยากอ่ะ
ใช่ตัวนี้ยากเหมือนกันนะครับ แกะเลยดีกว่า
เออแต่เนี้ย
ครับ
เดี๋ยวคอน เดาว่าอาดามั่วๆนะแบบไม่ไม่ไม่สนใจอะไรแล้วน่าจะซันจินะครับ
แทนแทนแทน
อุ้ย
ฮู้
Secret อีกแล้ว
Secret อีกแล้ว
<laughs> โอ้ย secret อันนี้สวยมากนะซันจิอ่ะ
ใช่ครับ
นี่สวยกว่าลูฟี่ลูฟี่
ลูฟี่จะเป็นสีขาวดำใช่ครับ
ลูฟี่เป็นขาวดำเออแต่อันนี้เป็นแบบ กล่องต่อไป
ผมต้องหยิบตัวแล้บ้างละ
เออเหลืออีกตัวเดียวปอร์เช่ต้องได้ละ
โอ้
ยังไงก็อูซบอันเนี้ย
ของผมเหมือนจะซ้
นี่นะครับอูซบ ดูไอตัวหนังสติ๊กเขานะครับผม แบบดีอ่ะเออ ทำดีมากนะครับ
ำใช่
เฮ้ย detail ดีมากนะอุซบอ่ะเอาจริงๆแล้วนะครับอ่ะของเราไหนเป็น
ซ้ำครับ
เอ้ยมีซ้ำด้วย
ใช่ครับ
โอ้อันนี้บอกเลยนะใครที่แบบจะซื้อสุ่มกล่องแบบยกเซตว่าโอ้ผมไม่ซ้ำแน่ๆอะไรพวกนี้บอกเลยนะว่ามีโอกาสซ้ำนะครับผมอย่างอันนี้เลยนะครับว่าได้โรบินซ้ำสองตัวแล้วนะ
ใช่ครับ มันจะมีโอกาสซ้ำสามตัวครับ
ซ้ำสามตัวเลย
เพราะว่าหนึ่งบล็อกมีสิบสองตัว แต่ว่าซีรีส์เนี่ยครับ
มันมีแค่
เขาจะมีหกตัว อืม
หัวอย่างนี้น่าจะโซโล
ผมน่าจะซันจินะ ถ้าเดาไม่ผิด อ่า เป็นซันจิครับผม เป็นร่าง เป็นสีธรรมดานะ
อ่านี่เห็นป่ะโอโซโลนะครับ
นี่ครับผม นี่
เนี่ยอันเนี้ยซ้ำแล้ว อุซบ
คุณซบใช่ไหมครับ
อุซบอีกแล้ว
ของผมมีหมวกเนี่ยรู้เลยตัวอะไรพี่
นี่ไงซ้ำแล้ว
อ่า
ซ้ำแล้วนะครับ
ของผมเป็นลูฟี่ครับ
อ่า
ลูฟี่
โอเคไปตัวต่อไปมันต้องมีคนใดคนหนึ่งอ่ะมันต้องได้อ่ะ
ใช่ครับพี่
ได้ชอปเปอร์ซ้ำคู่นี่ฮาเลยนะ
<laughs>
มีลุ้นนะครับว่าของผมกับโปเช่เนี่ยใครจะได้นะครับผมระหว่าง secret กับชอปเปอร์ต้องมาลุ้นกันแต่เนี้ย ยกให้น้องมันไปเลยนะครับเพราะอันเนี้ยยังไงก็ชอปเปอร์แน่นอนนะครับ
อืม
หัวอย่างเงี้ยชอปเปอร์แล้วเนี่ยมีเขาด้วย
แต่ของผมหัวมันก็โตๆนะครับพี่
หัวโตโตมันมันมันโตทุกตัว อ่ามา นี่ไงเห็นไหมโหชอปเปอร์ให้น้องให้น้องเขาได้ชอปเปอร์ซ้ำคู่นี่ฮาเลยนะ สรุปฮาจริงด้วยขอฮาเยอะๆเลยนะครับฮ่าฮ่าฮ่าเลยนะโอ้โหกลายเป็นว่าสมพรปากมากชอปเปอร์ซ้ำสองตัว <laughs> โอเคเมื่อกี้เราก็จบไปแล้วนะสำหรับซีรีส์หนึ่งแน่นอนว่าเรายังเหลืออีกซีรีส์หนึ่งนะครับผมนั่นก็คือซีรีส์สองนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันแต่วัน
ครับ สองครับ ได้ครับ
รอบนี้นะครับเดี๋ยวน้องปอเช่จะต้องเป็นคนตัดริบบิ้น
ได้ครับผมเปิดก่อนได้เปรียบ
อ่า เปิดก่อนได้เปรียบเผื่อ secret จะมาหานะครับ
ใช่ครับเอากล่องนี้
โอเคของพี่เหมือนเดิมกล่องกลางล่างนะครับดูว่ามันจะเป็น
นี่ครับ
secret ไหมนะครับมาขนาดนี้ยังไงก็แฟรงกี้แล้วล่ะ
ใหญ่เหมือนกันครับ
เนี่ยแฟรงกี้แน่
ไม่แฟรงกี้ก็จินเบย์ครับสองตัว
คิดว่าเป็นตัวอะไร อ่าโอเคของเราจินเบย์ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าถ้าตัวใหญ่มันจะมีเป็นแฟรงกี้กับจินเบย์ครับพี่
Okay.
น่าจะสองตัวนี้นะอ่าของผมเป็นจินเบย์ครับ
แฟรงกี้จริงด้วย มาจินเบย์ออกแล้วของพี่ก็ต้องเป็นแฟรงกี้นะครับนี่เลย
แฟรงกี้ โอ้จินเบย์สวยมากครับ
อุ้ยแฟรงกี้นี่คือแบบข้างในนี่โคล่านี่ก็เห็นเลยนะเห็นโคล่าด้านในเลย
เป็นไซบอร์กอ่าหุ่นยนต์ไซบอร์ก
ใช่ ขับเคลื่อนด้วยโคล่า
เรื่อง เฮ้ย
อ่าโอเค
ของที่สองนะครับ
มาอ่ะโอเคมา
ครับ
อันนี้ได้เป็น
ตัวที่สอง
มีสิทธิ์ซ้ำเบ้า
ใช่ครับมีสิทธิ์ซ้ำนะ
อ่า
นั่นไง
จินเบ
จินเบย์อีกแล้วครับ
<laughs> นี่น่ารักชอปเปอร์เฮ้ย
นี่ครับผมจินเบย์ซ้ำอีกแล้ว
นี่นะครับว่าแต่ชอปเปอร์น่ารักเหมือนกันนะเป็นแบบนั่งด้วยจริงๆเนี่ยถ้าหากว่าอยากได้ชอปเปอร์เนี่ยสุ่มได้ชอปเปอร์ตัวเดียวก็จบแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าจะมี
หรือถ้าหากว่าแบบกลัวไม่ได้ชอปเปอร์ก็ไปจัดซีรีส์สามเอานะครับ
ใช่ซีรีส์สามจะเป็นชอปเปอร์ล้วน
นะครับโอเคไปตัวต่อไป
ครับผม นี่ครับกล่องที่สาม
นี่ไงเห็นว่าลูฟี่นะครับ
อ่า
แต่ลูฟี่ท่านี้ก็สวยนะ
ใช่ครับผ้าโพสนี้สวย
เออนะครับ
อ้าวของผมถูกด้วย
บลูค
เป็นบลูครับนี่ครับบลู
อุ้ยบลูคสวยนะตรงเนี้ย
ใช่
ด้วยความที่แบบเขาเป็นวิญญาณนะครับเพราะฉะนั้นน่ะด้านในมันก็จะแบบไม่ได้เป็นกระดูกนะครับแต่เป็นแบบ
รายละเอียดดีนะครับ ใช่ ใช่ครับ
เป็นเหมือนควันๆอ่ะเออนะครับ
เพราะว่าตัวเขาเป็นกระดูกอยู่แล้ว
ใช่อันไหนอันไหนอ๋ออันนี้เหรอพี่เก็บแถวล่างหมดเลยเนี่ย
<laughs> ผมกล่องนี้ ของผมแถวบนแล้วกัน
<laughs>
<laughs> ของผมเป็นบลูกอีกแล้วครับ
บุกซ้ำอ่าเห็นป่ะนี่นามินะครับอุ้ยแต่แบบอันเนี้ยกลัวหักเหมือนกันนะเนี่ยตัวกระบองเนี่ยนะครับ
ซ้ำอีกแล้ว
โอเค ไปต่อ
นี่ดีกว่าพี่ ของนี่เขย่าก่อนด้วย
เขย่าก็สามารถเสี่ยงได้นะ เพราะว่าถ้ายิ่งน้ำหนักน้อยแสดงว่า
ใช่ครับ
มีโอกาสเป็นตัวที่แบบตัวเล็กๆอะไรอย่างนี้
ตัวเล็ก ใช่ครับพี่
หรือว่าแบบตัวเอวบางๆแต่ถ้าหากว่าน้ำหนักมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นตัวที่แบบใหญ่ๆ
ใช่ครับ ตัวใหญ่
หรือแบบ
Okay.
accessory เยอะๆอะไรอย่างงี้ อย่างแบบ
ใช่ครับพี่
ซีรีส์สี่อย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกแบบโดฟามิงโกอาหนวดขาวอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ บาร์กี้อ่า
บากี้
น้ำหนักเขาจะเยอะกว่าเพื่อน
อ่าจับมือขนาดนี้สงสัยจะเป็นแฟรงกี้แล้วล่ะ แฟรงกี้อีกแล้ว
ของผมอันนี้มันชอปเปอร์หรือเปล่านะ หัวโตๆครับ
เป็น เป็น
เป็นนามิครับ
นี่แฟรงกี้จริงด้วยเห็นไหม นี่ซ้ำคู่เลยเนี่ย
ใช่ครับพี่สามคู่แสดงว่า
เออ
secret ต้องสองกล่องนี้แล้วพี่
ต้องดูว่ามันจะได้ secret ไหม หรือว่ามันจะซ้ำคู่อีกแล้ว
ใช่
ตอนนี้ซ้ำคู่มีแฟรงกี้นี่หนึ่งนามิสองแสดงว่าอีกหนึ่งกล่องมันจะต้องซ้ำ
นามิ ครับผม ใช่ครับ
หนึ่งกล่องจะต้องเป็น secret โห เบาขนาดนี้ชอปเปอร์ซ้ำแน่นอน
เขย่าก่อนพี่สุดท้ายแล้ว
เสียง ซี เอ็ม ซี
เขย่าเป็นไฮโลเลยแฮ่
เดี๋ยวเรามาพร้อมกัน
พร้อมกันได้ครับ
นะ
หนึ่ง สองสาม
สองสาม นี่มาแล้ว secret หนึ่ง
secret ครับผม
นะครับ โอ้
เป็นชอปเปอร์ครับ secret เป็นขาวดำ
อ่า อันนี้ก็ธรรมดาเนาะอันนี้ซ้ำแล้วตัวที่สามซ้ำนะครับโอ้ขาวดำมันก็น่ารักอยู่นะ
ใช่ครับ น่ารักดีครับ ใช่
โอเค
มันแล้วแต่คนชอบครับ
ใช่นะครับผม โอเคนะครับผมนี่เลยนะครับสำหรับเว็บซีรีส์หนึ่งและสองของ One Piece เรานะครับที่แกะกันเมื่อกี้เนี่ยซ้ำกันเยอะอยู่นะทั้งเอ่อซีรีส์หนึ่งซีรีส์สองเนี่ยบอกเลยว่าซ้ำเยอะนะมีโอกาสซ้ำเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ
สอง ครับ
แต่ก็มีโอกาสที่ได้ secret อย่างเนี้ยภูมิใจมากไม่เคยเปิด secret ติดต่อกันได้ขนาดนี้นะครับผม
มือดีมากครับวันนี้
เออมากับดวงนะครับผมปีนี้และปีต่อๆไป พี่ก็จะมากับดวง
อ่า
อ่า โอเคนะครับ เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> ลุ้นดีครับว่าแกะไปลุ้นไปครับ รู้สึกมัน
มันมันมือในการแกะหรือว่ามันมือในการแบบทาย
มันมือในการแกะครับพี่
โอ้แกะเยอะใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับจุใจเลย
เนาะ
ยี่สิบสี่ กล่อง จุจุไปเลยครับ
อ่านะครับผมและแน่นอนนะครับผมว่าเราไม่ได้มีแค่ blind box เนาะวันพีซอย่างเดียวเรามีโอ้โห Care Bear นะครับ
ครับผม ใช่
มีคิตตี้มีโอ้โห
ครับ
Stranger Things Among Us แล้วก็มีนะครับผมแน่นอนว่าสามารถซื้อได้ที่ไหนนะครับผมก็ถ้าเป็นในส่วนของออนไลน์เนาะ
ใช่ครับ
Facebook Fanpage นะครับ Toytopia นะครับหรือ Shopee Lazada เองทางเราก็มีขายหรือจะเดิน walk in มาครับที่สาขา เอ็ม บี เค Center นะครับชั้น เจ็ด หาไม่ยากเลยนะครับผมมาถึงปุ๊บเจอแน่นอนนะครับผมสำหรับ
ครับผม
ร้าน Toytopia ของเรานะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปว่าเราจะมาแกะกล่องอะไรกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ